สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับหลังๆเนี่ยเพชรไม่ค่อยได้อัพคลิปเลยเนาะนะครับด้วยติดงานด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสอันดีจะมาได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับวันนี้เนี่ยเพชรจะชวนเพื่อนๆนะครับมาทำนะครับ <laughs> มาทำว่านะครับมานะครับตัดขยายพันธุ์เจ้าพลูงาช้างแล้วก็พลูแอปเปิลครับเพชรก็มีอยู่หลายต้นนะครับเพื่อนๆแต่เพชรจะขอยก2ต้นนี้มานะครับอันนี้จะเป็นพลูงาช้างนะครับเขาเนี่ยก็จะมีความเฉพาะของเขานะแต่เหมือนกับพลูงาช้างเนี่ยเขาจะมีลายค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็เป็นลายที่แบบขึ้นมาอย่างสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีลักษณะเด่นของเขาสวยนะครับก็ถือว่าเป็นพลูที่ได้รับความนิยมตัวหนึ่งเหมือนกันแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพลูแอปเปิลครับเพื่อนๆนะครับพลูแอปเปิลเนี่ยถ้าเลี้ยงดีๆเนี่ยใบของเขาจะใหญ่มากเลยนะแต่ผมเป็นนี่เลี้ยงแบบทิ้งๆบางทีไม่ค่อยได้สนใจนะครับเพื่อนๆก็เลยไม่ค่อยโตเต็มที่นะครับใบก็ค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็เขาเนี่ยทอดยอดแล้วครับเหมือนผักบุ้งเลยเพื่อนๆนะครับก็ยืดยาวออกไปแล้วนะครับแต่ใบพลูแอปเปิลเนี่ยความด่างของเขาเนี่ยจะไม่แน่นอนแล้วก็ชัดเจนเหมือนกับพลูงาช้างเนาะนะครับที่เพชรปลูกเนี่ยพลูงาช้างเนี่ยเขาออกมาเนี่ยลายด่างของเขายังไงก็ด่างทุกใบเพื่อนๆแต่สำหรับพลูแอปเปิลเนี่ยนะครับเหมือนเราต้องคอยตัดนะครับไล่ใบเขียวไล่ก้านเขียวออกไม่งั้นแล้วเขาจะเขียวทั้งกอเลยเพื่อนๆนะครับเหมือนกอนี้เพชรก็ตัดออกไปหลายกิ่งแล้วนะแล้วก็เอาไปทิ้งเอาไปปลูกไว้ตามริมรั้วนะครับเพื่อที่จะถ้าเราไม่ไล่เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็น ใบเขียวล้วนๆเลยเพื่อนๆไม่มีความด่างเลยนะสำหรับพลูแอปเปิลแล้วก็ลายด่างของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะควบคุมยากครับก็หมายความว่าเขาจะด่างแบบใบนี้นึกจะด่างยังไงบีแต่ใบนึงนั้นนึกจะด่างยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพชรจะพาเพื่อนมาขยายนะครับเจ้าพลู แอปเปิลกับพลูงาช้างกันวันนี้นะครับวิธีการยังไงมาดูกันเลยก็แล้วกันนะครับจริงๆแล้วพลูเนี่ยเป็นพืชที่ขยายพันธุ์ง่ายอยู่แล้วครับเพื่อนๆไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะนะครับแล้วก็เลือกวัสดุปลูกให้เหมาะนะครับชำแล้ววางไว้ในตำแหน่งที่เขาชอบไม่นานเขาก็จะโตนะครับโตเร็วแล้วก็กลายเป็นพุ่มกลายเป็นกอฟอร์มสวยเชียวนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเพชรจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ ตัดชำเลยก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเพชรจะขอลัดขั้นตอนบ้างนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเนี่ยนะครับเพชรจะมีส่วนที่ชำไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับชำน้ำนะครับเพื่อนๆคือเพชรเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเพชรเคยลองแบบ ตัดแล้วก็ไปปักเลยนะครับสมมุติว่าตัดแล้วปักเลยเนี่ยได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่เพชรมองว่าบางทีถ้าความชื้นเยอะเกินเนี่ยมันอาจจะเน่าได้และอีกอย่างหนึ่งเขาโตช้าเพื่อนๆก็เลยใช้วิธีนะครับตัดกิ่งเขาแล้วก็ชำน้ำไว้ก่อนนะครับประมาณสัก3สัปดาห์ก็ได้เพื่อนๆเดี๋ยวเพชรจะให้ดูนะว่าเขามีรากงอกประมาณไหนแต่อันดับแรกก็มาเริ่มต้นด้วยการตัด กิ่งก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือคัตเตอร์นะครับถ้าเสียงเบาอะไรเพชรก็ขออภัยด้วยนะครับ วิธีการตัดง่ายๆครับเพื่อนๆนะครับเราเลือกกิ่งที่เราจะ ก็ถือว่าเป็นกิ่งที่มันแบบสเกะละนะครับเกะกะไปแล้วเพื่อนๆนะครับก็ตัดออกได้เลยเหมือนเพชรอาจจะเลือกกิ่งนี้ก่อน นะครับกิ่งนี้ เขาจะหยั่งรากลงไปดึงไอ้อันอะไรตัวกาบมะพร้าวมาแล้วด้วยครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะตัด2ข้อหรือข้อเดียวก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่ของเพชรเนี่ยส่วนมากเพชรอยากให้เขาโตเร็วเพชรก็จะตัดถ้าสมมุติว่าเป็นข้อที่สมบูรณ์เนาะเพื่อนๆนะครับเพชรก็จะตัดกิ่งนะครับข้อเดียวเลยแต่ถ้าเขาไม่ค่อยสมบูรณ์หรือว่าข้อถี่จนเกินไปแบบเนี้ยเพชรก็จะเว้นไว้2นะครับข้อแล้วก็ตัดนะครับเนี่ยเหมือนกับอันเนี้ยผมเพชรเนี่ยก็จะตัด2ข้อนะครับเนี่ยแบบเนี้ยเพื่อนๆ ชุบ ก็ประมาณนี้ นะครับ เหมือนข้อนี้ถ้ายาวอาจจะตัดข้อเดียวเลยก็ได้เพื่อนๆนะครับ ชุบ อันนี้ข้อติดกันนะครับแล้วก็อันนี้ไม่มีใบเพชรก็ตัดชุบไปเลย นะครับแล้วก็อันนี้มันไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยเพื่อนๆก็ ขอตัดสัก3ข้อก็แล้วกันจะได้แค่2ต้น เนี่ยเพื่อนๆนะครับก็ตัดไปเลย นะครับแล้วก็ฝั่งกิ่งฝั่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ยาวละ นะครับข้อมันถี่เกินของเพชรก็เลยตัด2ข้อดีกว่า เนี่ยครับเพื่อนๆตัดแบบนี้เลย เนี่ยก็จะได้ตัวยอดมันสวยนะครับเพื่อนๆเพชรก็ไว้อย่างนี้เลยนะ เนี่ยเพชรมีตัวอย่างด้วยเพื่อนๆนะครับที่บอกแล้วว่าตัวพลูงาช้างไอ้พลูแอปเปิลเนี่ยโทษทีนะครับถ้าไว้เนี่ยบางกิ่งเขาออกมาเนี่ยเพื่อนๆดูนะไม่มีความด่างเลยครับเป็นเขียวเลยเนี่ยเราก็จะต้องไล่นะครับกิ่งเขียวเนี่ยตัดทิ้งไปเลยนะครับหรือว่าใครจะเอาไปประดับต่อก็แล้วแต่แต่สำหรับเพชรเนี่ยก็จะตัดทิ้งไปเลยนะครับจะไม่ไว้ ในฟอร์มกอเพราะว่าถ้าเราไว้เนี่ยนะครับมันก็จะออกมาเขียวเยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็ <coughs> กิ่งนี้ยังตัดได้อีกครับชุบ มีอีกไหม นิดนึง รากแน่นตัดไปเลยโอเคครับเนี่ย ได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็ ส่วนที่เหลือ ไว้ติดต้นนิดนึงฮะ ต้นที่2ก็จะยาวหน่อยนะครับเป็นพลูงาช้างนะครับอันนี้ ไว้ติดต้นนิดนึง พลูงาช้างก็เหมือนกันครับเพื่อนๆถ้าสมมุติว่าข้อสมบูรณ์เนี่ยเพื่อนๆสามารถตัดข้อเดียวได้เลยแต่ของเพชรเนี่ยต้นมันเล็กๆไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ตัด2ข้อ เนี่ยครับตัด2ข้อ ถ้าข้อมันยาวๆแล้วก็สมบูรณ์เพื่อนๆตัดแบบนี้เลยกิ่งอวบใหญ่ครับ เนาะ แล้วก็เหมือนที่เพชรบอกนะครับเพื่อนๆถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยนะครับใช้วิธีชำในน้ำก่อนสักประมาณ3สัปดาห์แล้วก็ค่อยเอาลงวัสดุปลูกมันจะเร็วกว่าครับเพื่อนๆเพชรก็เลยใช้วิธีนี้นะครับถ้าสมมุติเราเอาลงวัสดุปลูกเลยลงดินเลยถ้าความชื้นมันเยอะเนี่ยอาจ จะยังไงอาจจะเน่าได้หรืออาจจะโตช้านะครับเพชรก็เลยแบบใช้วิธีนี้ดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ย ตกไปนะครับก็ อันนี้ลืม แล้วก็เตรียมน้ำใส่แก้วไว้เนี่ยเพื่อนๆพอให้ท่วม โคนไอ้นี้ของเขานะครับไม่ต้องให้ลึกมากครับเดี๋ยวเขาจะไปโดนใบแล้วก็อาจจะเน่าได้ ถ้ามันเยอะมากอาจจะแบ่งเป็น2แก้วก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่เพชรเนี่ยใช้แก้วเดียวพอ เนี่ยได้แล้วเพื่อนๆนะครับ ก็แช่น้ำไว้เลย นะครับ ของเพชรเนี่ยก็แช่น้ำไว้ประมาณนี้นะเพื่อนๆแต่จริงๆเนี่ยควรแบ่งเป็น2แก้วนะ อุ้ย นะครับอันนี้มันก็ค่อนข้างแออัดไปนิดนึงนะครับแค่เพชรทำให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวถ้าสมมุติว่ามันแน่นขนาดนี้เป็นแนะนำว่าควรขยายเป็น2แก้วเนาะแล้วก็แช่น้ำนะครับให้พอท่วมกิ่งนะครับที่มีรากงอกด้วยอันนี้จะเห็นว่าเขามีรากอากาศเยอะแล้วนะครับก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยเพื่อนๆประมาณ3สัปดาห์นะครับเพื่อนๆก็จะได้แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้ กิ่งชำที่มันมีรากแบบนี้เห็นไหมครับ นี่เพชรแช่ไว้3สัปดาห์แล้วนะก้อนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาลงปลูกกัน นะครับ2แก้ว เดี๋ยวเพชรเอาออกเลยนะ นี่เพื่อนๆดูรากนะครับ เห็นชัดไหมไม่แน่ใจเห็นไหมครับนี่ประมาณ3สัปดาห์ครับเพื่อนๆรากเขาก็เยอะแล้วบางกิ่งเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับบางกิ่งเนี่ยมีหน่อใหม่ออกมาแล้วนะครับเนี่ยหน่อใหม่ออกมาแล้วครับบางกิ่ง ก็จะถ้าเราไปชำเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นนะเพื่อนๆ ส่วนแก้วนี้แบบโอ้โหรากเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆดูนะแล้วก็นี่หน่อโผล่ออกมาแล้วครับ เนี่ย ถ้าไม่ชัดยังไงขออภัยด้วยนะเพื่อนๆ โอเค นะครับ ต่อมาทีนี้ เพชรก็ได้เตรียมวัสดุปลูกไว้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนะครับก็วัสดุปลูกของเพชรที่เพชรใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็ประกอบไปด้วยมีขุยมะพร้าวก็จะพูดคุยกันเลยก็แล้วกันเพราะว่าเพชรผสมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะพอดีใช้ ชำตัวเจ้าตัวซินโกเนียมตัวเงินไหลมาด่างขาวด่างชมพูไปด้วยนะครับก็เหลืออยู่นะครับใช้วัสดุเดียวกันนะครับวัสดุที่เพชรใช้ก็จะมี1นะครับตัว เปลือกมะพร้าวสับแช่น้ำแล้วนะครับ2ส่วนนะครับเพื่อนๆ2ส่วนนะแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับแช่น้ำแล้วเหมือนกัน1ส่วนนะครับ แล้วก็จะมี ใบก้ามปูหมักนะครับใบจามจุรีเพื่อนๆนะครับใบจามจุรีหมักนะครับครึ่งส่วนมูลไส้เดือนครึ่งส่วนนะครับแล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่าเพชรใส่อันนี้ด้วยหินภูเขาไฟครับเพื่อนๆแต่เพชรเนี่ยไม่มีเบอร์00ถ้าให้ดีใช้เบอร์00นะเพื่อนๆแต่เพชรเนี่ยมีเบอร์ 01นะครับก็เลยค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับใส่ไปได้เลยเพื่อนๆอาจจะใส่ประมาณ1ใน4หรือว่าครึ่งส่วนก็ได้ครับเพื่อให้เกิดความโปร่งนะครับป้องกันการรากเน่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆดินภูเขาไฟเนี่ยเพชรจะใช้บ่อยครับเพราะว่าเขาจะ ทำให้มันโปร่งโอเคเพื่อนๆนะครับอากาศจะได้ถ่ายเทระบายได้สะดวกก็คลุกเคล้าวัสดุนะครับต่างๆทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับแล้วก็ใช้เป็นวัสดุปลูกกระถางที่เพชรจะใช้ในการขยายเพชรจะใช้ นะครับกระถาง ดำเล็กๆเนี่ยเพื่อนๆขนาด4นิ้วครับอาจจะ 3.5 ถึง 4 นิ้วก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ <coughs> ก็ นะครับก็ผสมใส่วัสดุปลูกก่อนเลยอันดับแรก นะครับ เพชรเนี่ยจะใส่หลายๆต้นนะครับเพื่อนๆจะไม่ได้ใส่ต้นเดียวนะประมาณสัก 2-3 ต้นนะครับ ใส่วัสดุปลูกประมาณนี้ก่อนนะเพื่อนๆอย่าใส่เยอะนะครับเพื่อเราจะได้วางต้นนะครับลงไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลบรากให้เขา พยายามเรียงให้ต้นสวยนะครับเพื่อนๆนะครับ เรียงให้เขาอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นทรงตรงๆเนาะเพราะจะได้ ดูดีหน่อยนึง เรียบร้อยครับเพื่อนๆหนึ่งกระถางอันนี้พลู นะครับพลูแอปเปิล เป็นไงฮะสวยไหมครับ ต่อมาครับใส่เหมือนเดิมเลย ครับอันนี้เป็นกระถางที่สองนะเพื่อนๆ ครับ อีกสักกระถางนะครับเพื่อนๆ โอ้ย ใบของเขาสวยมากเลยเพื่อนๆดูใบนี้นะ โอเคครับเพื่อนๆนะครับครบ3กระถางแล้วนะครับเพชรทำให้เพื่อนๆดู3กระถางนะเพื่อนๆเดี๋ยวส่วนที่เหลือเดี๋ยวเพชรก็จะเอาไปเพาะนะครับจะปลูกต่อเองนะครับอันนี้ครบ3กระถางแล้ว นะครับจากนี้เราก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับเพื่อนๆแล้วก็วางเขาเนี่ยไว้ในที่ร่มนะครับไว้ในที่ร่มริมชายคาหรือว่าแถวร่มไม้ได้เลยนะครับใต้ร่มไม้ได้เลยนะครับรอให้เขาแข็งแรงก็ค่อยเอารับแสงอ่อนๆได้นะครับแต่พวกนี้เป็นไม้ที่แบบ เขาไม่ค่อยชอบแสงอยู่แล้วครับเพื่อนๆไม่ชอบแสงแบบตรงๆนะแต่เขาก็ชอบแสงแบบไม่ใช่แสงแดดโดนตรงๆเป็นได้เขาเรียกว่าอะไรนะร่มลำไรอะครับแสงลำไรอะเพื่อนๆนะครับเขาจะชอบประมาณนั้นเนาะ โอเค นะครับเป็นไงบ้างครับวิธีการนะครับปลูก ขยายพันธุ์นะครับเจ้าพลูงาช้างนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมก็เหมือนกับพลูทั่วๆไปอะครับเพื่อนๆนะครับแต่เนื่องจากพวกนี้เพชรจะชอบเขาว่า ใบเขาเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษนะครับก็ถือว่าเหมือนกับเป็นไม้ด่างตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็เจ้าพลูงาช้างแล้วก็พลูแอปเปิลเนี่ยนะครับก็จะมีความเฉพาะโดยเฉพาะในพลูแอปเปิลเนี่ยคือแบบด่างของเขาจะไม่ซ้ำเลยเพื่อนๆดูเหมือนใบนี้เห็นไหมขึ้นมาแบบเป็นแกนขาวแล้วก็สวยมากเลยนะครับ สองใบเนี้ยคล้ายๆกันสวยเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็จะไว้ตั้งต้นแม่ต่อนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะขยายลูกได้นะครับก็ไม่กี่กระถางครับบางคนเนี่ยอาจจะใช้วิธีแบบ หนึ่งข้อเนี่ยต่อหนึ่งต้นเลยนะแต่ของเบนเนี่ยอยากให้มันเป็นฟอร์มกอไงก็เลยใส่ 2-3 กิ่งเข้าไปนะครับ 2-3 ข้อเข้าไปเพื่อให้มัน ช่วยกันเร่งแตกกิ่งก้านสาขามันก็จะดูแบบสวยขึ้นแล้วก็พอเป็นพุ่มกอเพื่อนๆก็จะเป็นฟอร์มกอใหญ่ที่สวยงามนะครับถ้าใครเน้นจะขยายทำจำนวนอย่างเดียวก็นะครับแนะนำว่าให้กิ่งหนึ่งนะครับทำ1ต้น1กระถางได้เลยนะครับก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะแล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ความชอบก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพชรก็เพียงเท่านี้แหละนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ใช้กดแชร์กดติดตามนะครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับด้วยอาจจะหลังๆเนี่ยอาจจะ นานๆครั้งที่ทำคลิปนะแต่อย่าลืมกันนะครับเพื่อนๆฝาก เข้ามารับชมบ่อยๆนะครับแล้วก็พยายามสัญญาว่าจะพยายามทำคลิปดีๆนะครับแบบนี้ตลอดไปต่อไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดนะครับแต่อาจจะเว้นสัปดาห์บ้างหรือว่า 2-3 สัปดาห์บ้างหรือว่าบางครั้งอาจ จะเป็นเดือนนะครับก็ขอโทษด้วยว่าไม่ว่างจริงๆนะครับเพื่อนๆคงเข้าใจหลายๆคนที่ทำงานประจำด้วยเนาะแล้วก็อาจจะมีภาระเลี้ยงดูครอบครัวด้วยเลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่มีแทบจะไม่มีเวลาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมกันก็แล้วกันฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ